มหามิตรอาทิตย์นี้ภาค 2 ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว พี่อ๋อยยังอยู่กับบิ๊กเน คุณเนวินชิดชอบ ที่สนามแข่งรถมาตรฐานโลก สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตดินแดนอีสานใต้จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง โดยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว พี่อ๋อยได้พาคุณผู้ชมไปชมความยิ่งใหญ่อลังการของสนามฟุตบอล และสนามแข่งรถระดับมาตรฐานโลก พร้อมเปิดโลกความฝันของบิ๊กเน ที่ตั้งใจยกระดับพลิกโฉมบุรีรัมย์ให้เป็น hub ทางด้านกีฬา เป็น sport city อีกแห่งหนึ่งของโลก ส่วนอาทิตย์นี้มาเปิดใจที่เคยช้ำจากการเมืองที่เคยรัก ซึ่งขอการเมืองห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ว่าแล้วเราไปคุยกับคุณเนวินชิดชอบกันดีกว่า
สรุปตอนนี้เรื่องการเมืองนี่จบกันที่พอกันที่ไปไกลๆนะครับ
ก็ไม่อย่าไปพูดอย่างนั้นก็คือคนเราเนี่ย ตกนรกครั้งเดียวก็พอละมั้งถ้าจิตใจปกติ
คิดอย่างนั้นเลยครับ
มีใครอยากตกนรกสองครั้งมั่ง
แล้วฮะ อ๋อ
คุณรู้ว่ามันทุกข์ วันที่เล่นการเมืองเนี่ย นะครับ
อ๋อ
อะไรอะไรก็ไม่ใช่ของกู ทำอะไรก็ไม่ได้ จะทำไอ้นู่นก็เรื่องของเราก็ยังโดนเขาว่า
อืม
เนื่องไหมครับวันนี้พอออกพ้นจากการเมืองมา ผมอยากจะทำสนามฟุตบอลใครจะมาพูดก็ เรื่องของกูอ่ะ
อืม
ก็กูอยากทำอ่ะ ผมอยากทำสนาม มอเตอร์สปอร์ตทำ circuit ก็เรื่องของกูอีกอ่ะ
เอาตอนสมัยเป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีเป็นสสเป็นมหาท่านมันไม่ดีกว่านะครับทำอะไรพูดอะไรจะสั่งอะไรคนก็เกรงใจ
โอ้ดูเท่ตาย ดูเท่แต่ทุกข์จะตาย
อ่า
โธ่คุณจะทำอะไรคุณจะเอาสตังค์ไปซื้อของเนี่ยสตังค์คุณเองคุณจะซื้อของเนี่ยเกิน 50,000 บาทคุณยังต้อง declare ทรัพย์สินเลยครับ
อ่า
นี่มันของกูอะ
อ่า
สรุปแล้วเป็นนักการเมืองเนี่ย ตัวกูไม่ใช่ของกู
เหมือนตกนรกอย่างที่บอก
แต่ว่าวันนี้พอไม่ยุ่งกับการเมืองเนี่ยตัวกูเป็นของกู
อันนี้100%
เอาแน่นอนครับมีคนมาถามผมว่าทำไมเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ก็เรื่องของกูไง เอาแล้ว ทำอย่างนี้มันจะดีไหมอย่างงู้นอย่างนี้ไหม ผมคิดว่ามันไม่ดีนะมันก็เรื่องของมึงไง
เออ
แต่นี่ของกูกูจะทำ
เอ๊ะอย่างนี้สถานะคุณเนวินปัจจุบันนี่เป็นไงเป็นนักธุรกิจ หรือยังไงฮะ
เป็นนายเนวินเป็นลุงเนวินของคนบุรีรัมย์เป็นลุงเนวินของแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
อืม ไม่มีสถานะเป็นนักการเมือ้งอีกต่อไปหรือยังไงฮะ
โอ เป็นสถานะของคนที่เดินไปไหนแล้วชาวบ้านเขาไม่ยี้ไง
อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นนักการเมืองโอ้โหขึ้นลิฟต์ เซ็นทรัลชิดลมเวิลด์เทรดคนแม่งหลีกทางหันไปมองซุบซิบซุบซิบกันสายตาบอกรู้ได้เลยว่าเขาด่า เขารังเกียจ
อย่างนั้นเลยฮะ รู้สัมผัสได้เลย
ใช่แต่เดี๋ยวนี้ขึ้น BTS ไปพารากอนไปเวิลด์เทรด ไปเดินเล่น
อ๋อ
เด็กขอถ่ายรูปจับมือให้กำลังใจ
คนละเรื่องเลยนะครับ
โอ้โหมันนรกกับสวรรค์
<laughs> แต่ไม่สบายเลยจริง โอ้งั้นคิดถูกเลย
ครับ
นี่คือประกาศวางมือเนี่ยคือ100%หรือยังแอบสั่งการเฮ้ย
จะไปสั่งใครเขาล่ะ
เอาแหมบารมีก็ยังมีอยู่แหละ
คือจะไปใช้มันทำไมอ่ะ ก็เราไม่ได้อยู่ในเส้นทางนั้น
เลิกเลยฮะ
นรกนรกรู้จักนรกไหม รู้จักนรกไหม
อ้าวแล้วคุณเนวินไม่คิดจะเป็นนายกเลยเหรอครับ
อะไรนะ
ผมยังจำได้นายกรัฐมนตรีเมื่อสมัยผมเป็นนักข่าวใหม่ๆผมอยู่สภานะผมเจอปู่ชัยหน้าสภายังจำได้ตรงบ่อปลาครับ
นั่นพ่อผม
ใช่คุณพ่อตอนนี้เป็นสปช
นั่นพ่อผมคิด นั่นพ่อผมพูดไม่ใช่ผม
บอกเนี่ยเนวินนะเขาต้องเป็นนายก มีความรู้ความสามารถไม่แพ้อภิสิทธิ์ที่ยังดังหรอกหล่อก็ไม่หล่อแพ้กว่าด้วย
อันนั้น เนี่ย อันนั้นพ่อผมคิดพ่อผมพูด คุณกฤษณะไปดูผมให้สัมภาษณ์ว่าปี 2537 ครั้งแรกที่ผมเป็นรัฐมนตรีช่วยคลัง
ครับ
สมัยท่านรัฐบาลท่านนายกบรรหาร ผมบอกว่าเป้าหมายสุดท้ายในชีวิตผมก็คือ 55 เกษียณรีไทร์การเมือง
อ๋อเหรอฮะ
สิ่งที่ผมอยากเป็นคือผมอยากเป็นนายเนวินชิดชอบที่ คนรักคนคิดถึงเวลา
อืม
บ้านเมืองมีปัญหาอะไรมาคนคิดถึงผมอันนั้นผมคิดว่าผมจะประสบความสำเร็จผมไม่ต้องการจบชีวิตการเป็นนักการเมืองด้วยการเป็นนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการ
อืม
แต่ต้องการเป็นนายเนวินที่คนไทยจดจำแล้วคนไทยไม่รังเกียจลูกหลานผมเดินไปไหนก็
อืม
มีความสุขไม่มีใครเขาซุบซิบตามหลังพ่อมันเป็นอย่างงู้นพ่อมันเป็นอย่างนี้
อ๋อ ดังนั้นพอกันที นะฮะกับชีวิตทางการเมือง ก็เป็นเพียง อดีตที่ผ่านมาผ่านไป
คนเรามันก็ถูกบ้างผิดมั่งไม่มีใครถูกตลอดผิดตลอด
อืมครับ
แต่ว่า ถ้ารู้ว่าผิดแล้วเนี่ยอย่าทะลึ่งกลับไปอีก
อืม
เข้าใจไหมครับไอ้ที่มันเจ็บมันมีปัญหากันมาทุกวันเพราะว่าทั้งที่รู้ว่ามันผิดรู้ว่ามันเจ็บเนี่ยมันซาดิสกันมันยังอยากกลับไปเจ็บอยากกลับไปผิดอีก
อืม
แล้วบ้านเมืองมันก็เป็นปัญหาอย่างนี้แหละ
ครับ ปิดท้ายท้ายสุด แม้ว่าวันนี้จะมาเป็นนายเนวินนะครับ มาเป็นประธานสโมสรฟุตบอลที่มีชื่อเสียงที่สุดมีผลงานโดดเด่นที่สุด ของชาติไทยนะครับ มองบ้านเมืองตอนนี้นะครับ เป็นไงฮะยังต้องดูทีวีดูข่าวไม่ต้องติดตามข่าวสิครับถูกไหมฮะ
ไม่
ไม่ครับ
ไม่
ที่เรื่องจริงเลยครับ
คุณกฤษณะ อ่านหนังสือพิมพ์ ติดตามข่าวสารบ้านเมืองทางการเมืองผมพูดแบบคนนอกแล้วนะ
ครับ
อ่านวันนี้วันสุดท้ายแล้วเก็บหนังสือพิมพ์ทุกอย่างเก็บไว้แล้วอีก2 เดือนมาอ่าน เรื่องเดิม แบบเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ดังนั้นไม่เอาไม่ดู
ก็เวรกรรม
มันชีวิตทุกวันนี้มีแต่กีฬากับบุรีรัมย์
ก็ไปที่ชอบที่ชอบของตัวเองไง
นี่แหละมาที่ชอบที่ชอบเลย
เอาแน่นอน ก็ทำอะไรทำไมจะต้องไปนอนรอแบมืออย่างเงี้ยแล้วให้เขารดน้ำแล้วให้ไปที่ชอบที่ชอบมันไปไม่ได้ วันนี้ก็ไปที่ชอบที่ชอบของตัวเองไง
เออจริงนะ
ชอบฟุตบอลก็ไปทำฟุตบอล ชอบขี่มอไซค์ก็ไปขี่มอไซค์อยากทำอะไรก็ทำถ้าเป็นนายเนวินเป็นพระท่านเนวินเป็นสสเนวินอยู่ใส่กางเกงขาสั้นแบบนี้ได้ไหมใส่เสื้อยืดแบบนี้ได้ไหม
โหบอกว่าพนักท่านไม่สุภาพเลย
มานั่งตัวพูดมานั่งพูดจาแบบนี้ได้ไหมใส่แว่นแบบนี้ได้ไหม บอกจิ๊กโก๋อีกอะไรประมาณนี้แต่วันนี้เนี่ยเรื่องของกูไง ตัวของกูไงชีวิตของกูไง
นี่แหละครับชีวิตที่เลือกแล้ว
ครับ
แน่วแน่ชัดเจน ไม่แปรผันไปไหนแล้ว
ก็ ถ้ามีความสุขขนาดนี้แล้วแปรผันก็ สติไม่ดีแล้วมั้ง
ไม่ดีแล้ว นี่แหละครับประธานสโมสรปราสาทสายฟ้าผู้ยิ่งใหญ่ในการเปลี่ยนโลกที่จังหวัดบุรีรัมย์ยุคใหม่วันนี้ขอบพระคุณคุณเนวินชิดชอบมากครับสวัสดีครับคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชัดเจน ตรงไปตรงมา ตามสไตล์คุณเนวิน กับชีวิตที่เลือกแล้ว ที่จะขอเป็นแค่นายเนวิน ที่ทุกคนคิดถึงเท่านั้นก็พอนะครับ ส่วนช่วงหน้าขอบอลห้ามพลาด พี่อ๋อยจะพาไปคุยไปดูของรักของหวง ของเหล่าแฟนคลับนักบอลเขาจะมีอะไรมาโชว์กันบ้าง มหามิตรช่วงหน้าครับ